เด็กบางคนโตมาพร้อมกับเสียงหัวเราะ บางคนโตมาพร้อมกับความฝัน แต่ก็ยังมีบางคนที่เติบโตพร้อมกับความรู้สึกว่าโลกใบนี้เนี่ยมันช่างไม่มีที่ของเขาเอาซะเลย เด็กคนนั้นพูดชัดกว่าผู้ใหญ่หลายๆคน แถมยังสร้างเครื่องย้อนเวลาขึ้นมาได้เองกับมือ พูดจาศัพท์ยากๆเกินกว่าวัยที่ตัวเองจะทำได้ และจ้องแม่ของตัวเองเหมือนเป็นศัตรูที่จะโค่นล้มให้ได้ เขาเคยคิดจะยึดครองโลก เคยคิดจะอยากจัดการกับคนในบ้าน แต่ก็เคยร้องไห้เพราะตุ๊กตาหมีตัวเองหายไป และเคยทำทุกอย่างเพื่อให้คนคนหนึ่งกลับมา หลังจากที่เขาได้ตายไปแล้ว เขาคืออัจฉริยะแต่ก็เปราะบาง เขาหัวเราะใส่คนอื่น แต่ข้างในกลับถามตัวเองอยู่เสมอว่าเขาคือใครกันแน่ และเด็กคนนั้นที่เรากำลังพูดถึงอยู่ในตอนนี้ก็คือ Stewie Griffin เด็กชายในร่างทารกผู้ไม่เคยยอมให้ใครเห็นว่าตัวเองหวั่นไหว เด็กตัวน้อยที่ซ่อนความกลัวไว้ภายใต้สำเนียงอังกฤษกับแผนครองโลกที่ซับซ้อนยิ่งกว่าวิทยานิพนธ์ปริญญาเอก เขาไม่ใช่แค่เด็กประหลาดในบ้านกริฟฟิน แต่คือหนึ่งในตัวละครที่เต็มไปด้วยคำถาม ความขัดแย้ง และการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดของ Family Guy เราได้เห็นเขาค่อยๆเปลี่ยนผ่านจากวายร้ายไซโคสุดโรคจิตกลายเป็นเพียงคนเหงาที่กำลังหลงทางอย่างเงียบๆ จนเราเองก็อดไม่ได้ที่จะอยากรู้ว่าเด็กคนนี้รู้จักตัวเองจริงๆหรือไม่ และในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเปิดแฟ้มชีวิตของเขากันว่าที่มาของเด็กหัวโตยอดอัจฉริยะคนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วล่ะก็นั่งลง Take a Zeat แล้วฟังพร้อมกันเลยดีกว่าครับ Stewie Griffin หรือชื่อเต็มๆว่าสจวตกิลลิแกนกริฟฟิน ลูกคนเล็กของครอบครัวกริฟฟินบ้านที่ไม่มีอะไรสมเหตุสมผลเลย ตั้งแต่คนยันหมา ถึงจะเป็นแค่เด็กทารกที่ยังใส่ผ้าอ้อม แต่ Stewie กลับพูดจาคล่องปรื้อเหมือนผ่านมหาลัยมาแล้ว2รอบ เขายังชอบใช้คำศัพท์ที่มันซับซ้อน พูดประโยคประชดประชานเหมือนกับคนที่มีวุฒิภาวะสูง และมักจะตั้งคำถามกับโลกใบนี้ในมุมมองเชิงปรัชญา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังเชื่อว่าเกมซ่อนแอบคือเวทมนต์พูดคุยกับตุ๊กตาหมีที่ชื่อว่ารูเพิร์ตอย่างจริงจัง และไม่เข้าใจเรื่องพื้นฐานอย่างการเข้าห้องน้ำหรือรูปทรงเลขาคณิต แถมในบางครั้งยังนึกว่าจักรยาน3ล้อของตัวเอง เป็นยานพาหนะขั้นสูงอีกต่างหาก เขามีอายุเพียงแค่1ขวบ แต่สมองกลับพัฒนาไปไกลยิ่งกว่านั้นหลายล้านเท่า เขาคือตัวแทนของคำว่าอัจฉริยะแบบเต็มขั้น และใช้สมองและ2มือเล็กๆของตัวเองสร้างอุปกรณ์ไฮเทคล้ำยุค แต่ทั้งหมดนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นจากเป้าหมายที่แสนประหลาดในการฆ่าแม่ของตัวเองและครองโลกในแง่หนึ่ง เขาคือทารกที่ฉลาดเกินมนุษย์ และเต็มไปด้วยความขมขื่นที่เกินวัย แต่ถ้าใจเพื่อนได้เข้าใจว่าเด็กคนนี้แบกอะไรไว้ในหัวเล็กๆของเขาบ้าง เราก็ต้องเริ่มเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของชีวิตเขา
Help! Somebody! I'm blacking out!
เพราะถ้าเกิดมีใครคิดว่า Stewie เกิดมาแบบสงบสุขเหมือนเด็กทั่วๆไป ก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เพราะแม้แต่ในครรภ์เขาก็ต้องเริ่มเล่นเกมชีวิตของตัวเองแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่ในร่างสเปิร์ม เขาก็ไล่ยิงบี้คู่แข่งสเปิร์มตัวอื่นนับล้านจนร่วงเป็นใบไม้ไล่ทะลุเข้าไปถึงรังไข่ได้ก่อนใครเพื่อน และยังมีหลักฐานอีกว่าระหว่างที่รอคลอด Stewie ได้ลงมือจัดการคู่แฝดของตัวเองในท้องแม่ เพื่อจะได้ถือกำเนิดเป็นหนึ่งเดียวอย่างไร้คู่แข่ง เป็นการประกาศจุดยืนว่าโลกใบนี้เนี่ยมีที่ว่างเขาคนเดียวเท่านั้น และ
Well, I'm going to make a believer out of you, Brian. I'm going to show you the true meaning of Anne Murray.
Don't waste your time. I'm not going to change my mind.
I don't know, Bri. I can make things happen when I want to. Just ask my twin brother.
And here's baby boy number one. I understand you've decided to name him Stewie. One more to go. And here he... Oh. Oh, dear.
Oh, no, did Dave not make it?
พอได้ลืมตาดูโลก เขาก็ไม่รอช้าที่จะเดินหน้าต่อในภารกิจชีวิต ที่ไม่มีคำว่ารักหรือว่าผูกพันแบบครอบครัวเหมือนเด็กทั่วไป เพราะทันทีที่เขาพูดได้คำแรกๆที่หลุดออกมาก็กลับกลายเป็นว่าแผนสังหารแม่ของตัวเองที่เขาวางไว้อย่างจริงจังแถมยังพยายามลงมืออยู่หลายครั้งในช่วงซีซั่นแรกๆ เหตุผลนะหรอ ก็เจ้าเด็กน้อย Stewie นั้นรู้สึกโกรธแค้นโลอิสมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์เพราะสำหรับ Stewie ท้องของโลอิสไม่ใช่ที่ที่อบอุ่นและก็ปลอดภัยเลยสักนิด แต่มันคือคุกชีวภาพที่กักขังเขาเอาไว้ถึง 9 เดือนเต็ม มันเป็นสถานที่ที่อับชื้น มืดมิด และจำกัดอิสรภาพของเขาแทบทุกอย่าง และพอได้ออกมาเขาก็ยังไม่วางใจ เพราะว่าโลอิสยังคงเป็นผู้ควบคุมในโลกภายนอกต่อไปอีก เป็นคนที่คอยปิดกั้นทุกอย่างที่เขาต้องการจะทำ ดังนั้นสำหรับ Stewie โลอิสไม่ใช่แม่ผู้บังเกิดเกล้า แต่เธอคืออุปสรรคที่คอยขวางทางเขาอยู่ตลอดเวลา คืออำนาจที่คอยควบคุมเขาเอาไว้ในกรอบของครอบครัวที่เต็มไปด้วยคนโง่ และ Stewie ก็เชื่อว่าตัวเองเกิดมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ดังนั้นในมุมมองของเขาแล้ว การล้มศัตรูสำคัญอย่างโลอิสให้ได้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มันคือก้าวแรกของการยึดครองโลกใบนี้ให้ได้ และที่มันปั่นกว่านั้นก็คือเขาเคยเกิดซ้ำอีกครั้ง จากเหตุการณ์ที่เครื่องย้อนเวลาดันเกิดพังขึ้นมาทำให้เวลาถอยหลังกลับจนเขากลับไปอยู่ในครรภ์ของโลอิสใหม่ก่อนที่ทุกอย่างจะไหลกลับมาเป็นปกติ เรียกได้ว่าเป็นการเกิดรอบที่ 2 ชีวิตวัยเด็กของเขาคือความโกลาหลระหว่างการแก้ปัญหาเด็กกับการอยากจะครองโลก แต่ถึงแม้ว่าเขาจะฉลาดในระดับที่สามารถสร้างเครื่อง teleport ได้ แต่เขาก็ยังติดกับดักความเป็นทารกอยู่ดี เช่นการหลงกับการเล่นจ้าเอ หรือหัวเราะคิกคักเมื่อตัวเองถูกเป่าท้อง ความย้อนแย้งระหว่างสมองอัจฉริยะ กับร่างกายวัยต่อแตะนี่แหละ ที่ทำให้ Stewie มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร จากตอนนั้น Stewie ก็ใช้ชีวิต 1-2 ปีแรกในซีรีส์กับแผนการที่วนเวียน อยู่กับการเล่นงานแม่ของตัวเองให้ตุย แต่ถึงจะวางแผนเอาไว้มากมายเท่าไหร่ เขาก็ไม่เคยทำสำเร็จเลยสักครั้ง จนกระทั่งในตอนหนึ่งที่ Stewie เหมือนจะทำมันได้สำเร็จจริงๆ นั่นก็คือตอนที่ Stewie ยิงโลอิสจนตกเรือ และกลับไปวางแผนเงียบๆ จนได้ครองโลกในแบบเผด็จการเต็มรูปแบบ แต่พอเรื่องนี้คลี่คลายออกมา เขากลับพูดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงแค่การจำลองสถานการณ์ที่เขาเขียนขึ้นเองเท่านั้น เป็นแผน what if ที่สุดท้ายก็พังไม่เหลือชิ้นดี เพราะลึกๆแล้ว เขาก็ไม่ได้อยากจะฆ่าโลอิสจริงๆก็ได้ หลังจากจุดเปลี่ยนตรงนั้น Stewie ก็ค่อยเปลี่ยนไป เขายังฉลาดเป็นกรดเหมือนเดิม ยังประดิษฐ์เครื่องย้อนเวลา ยังมีสำเนียงอังกฤษที่ชวนสะดุดหู แต่เขาก็ไม่ได้หมกมุ่นกับการฆ่าโลอิส หรือว่าครองโลกอีกต่อไปแล้ว เขากลายเป็นเด็กที่มีบุคลิกภาพเฉพาะตัว ที่มีความกล้า เฉียบขาด ขี้ประชด ขี้เหวี่ยง และเต็มไปด้วยคำถามในใจมากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวของตัวเอง มีครั้งหนึ่งที่คริส พี่ชายของเขาเคยพูดเอาไว้ว่า การที่ Stewie เกิดขึ้นมาถือเป็นอุบัติเหตุล้วนๆ ซึ่งถ้ามาคิดตามจริงๆ ก็สมเหตุสมผล ปีเตอร์กับโลอิสตอนนั้นก็อายุไม่น้อยแล้ว พวกเขามีลูกกัน2คน ชีวิตก็น่าจะพ้นช่วงวุ่นวายไปแล้ว แต่จู่ๆก็ดันมีทารกอีกคนโผล่ขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัว Stewie จึงเป็นเหมือนกับตัวละครที่หลุดออกมาอยู่ผิดยุคของครอบครัวตัวเองไปซะอย่างนั้น และในเมื่อบ้านหลังนี้มีแต่คนที่ดูเหมือนจะไม่เข้าใจเขา Stewie จึงเริ่มหาที่พึ่งทางใจจากคนที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่สุด นั่นก็คือเจ้าหมาสีขาวพูดได้อย่างไบรอันกริฟฟินไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงประจำบ้าน แต่คือเพื่อนคนแรกและอาจจะเป็นคนเดียวที่ Stewie ไว้วางใจ เขาคือคู่หู คู่กาดคู่เดินทางข้ามเวลา ในหลาย ๆ ครั้งก็กลายเป็นคนที่ Stewie เปิดใจคุยด้วยในแบบที่ไม่เคยทำกับใคร ถึงแม้ว่าทั้งสองจะดูไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นหนึ่งในเส้นเรื่องที่เข้มข้นที่สุดของซีรีส์ ทั้งสองเคยร่วมผจญภัยในจักรวาลคู่ขนานมาแล้วมากมาย เคยติดอยู่ในเซฟธนาคาร เคยย้อนเวลากลับไปเพื่อแก้ไขอดีต และที่สำคัญเคยช่วยกันหนีจากความวุ่นวายของโลกใบนี้ด้วยกันหลายครั้ง พวกเขาทั้งมีการแลกเปลี่ยนความคิด ล้มเหลวด้วยกัน ทะเลาะกัน และยังเคยช่วยชีวิตกันอยู่หลายครั้ง อย่างในตอนที่ไบรอันตายจากอุบัติเหตุรถชน Stewie ถึงกับเสียศูนย์และยอมละทิ้งกฎของเวลาเพื่อย้อนกลับไปช่วยเขาเอาไว้ และในตอนหนึ่งเมื่อไบรอันเผยว่าเขาเก็บปืนไว้ในตู้นิรภัย เพื่อว่าวันใดวันหนึ่งเขาอาจจะไม่อยากอยู่บนโลก Stewie ก็เป็นคนหยุดเขาเอาไว้ พร้อมกับบอกว่านายคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันยังรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ข้างฉัน คำพูดนั้นอาจจะเรียบง่าย แต่ก็บอกอะไรได้มากมาย
Well, I think that's pretty selfish of you.
How is that selfish?
What would I do if you weren't here? Hmm? You're the only one who makes my life bearable.
I thought you said I was the best of a bad situation.
I was just trying to hurt you because you hurt me. But the truth is, you're my only friend, Brian. If I didn't have you, I'd be lost.
You'd be okay.
No, I wouldn't. I don't really care for anybody else, just you. You're the only one I like.
Well, thanks.
และถึงแม้ว่าทั้งสองจะมีปากเสียงกันจนถึงขั้นลงไม้ลงมือ แต่สุดท้ายทั้งสองก็กลับมาคู่กันเสมอ นอกเหนือจากไบรอันแล้วก็ยังมีเบอร์แทรมศัตรูคู่แค้นสายเลือดเดียวกันที่เกิดจากสเปิร์มของปีเตอร์อีกตัว ที่ดันไปเกิดกับแม่เลสเบี้ยนคู่หนึ่ง เพราะความวุ่นวายที่ธนาคารสเปิร์มสองคนนี้สู้กันแทบทุกมิติ ทั้งร่างจริงจิตใจและผ่านเครื่องย้อนเวลาอีกหลายรอบ Stewie ยังมีคู่แข่งแบบสาย cool ในโรงเรียนอย่างดักหรือว่าคู่หูสายโหดอย่างเพเนโลปี้เด็กหญิงจอมทำลายล้างจากอังกฤษที่คลิกเข้ากับเขาทุกด้าน พวกเขาแทบจะเป็นคู่สร้างคู่สมกันเลย ถ้าไม่ติดว่าเพเนโลปี้พยายามจะฆ่าไบรอันและ Stewie เนี่ยต้องเลือกข้าง ซึ่งในระหว่างที่ทุกอย่างวุ่นวายแบบนั้น เส้นเรื่องของ Stewie ยังพาเราไปสำรวจเรื่องเพศและตัวตนของเขา ซึ่งก็เต็มไปด้วยความกำกวม บางตอนเขาก็ดูคลั่งไบรอันจนถึงขนาดเก็บไปฝันถึง บางตอนก็เคยคบกับสาวน้อยที่ชื่อว่าโอลิเวีย และเคยหลงรักเด็กสาวที่ชื่อว่าจูลี่ตอนแสดงละครร่วมกัน แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนก็คือ มันไม่มีคำตอบชัดเจนจากเจ้าตัวด้วยซ้ำ บางครั้ง Stewie ก็ยอมรับตรงๆว่าตัวเองกำลังสับสน บางครั้งก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ แถมยังมีฉากที่เขาแสดงความสนใจในตัวผู้ชายอีกนับไม่ถ้วน เกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้สร้างเซธแม็กฟาร์เลนก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า Stewie คือคาแรคเตอร์ที่ยังอยู่ในช่วงกำลังค้นหาตัวเอง และความกำกวมตรงนี้ทำให้ทีมเขียนบทสามารถเล่นมุกออกมาได้หลากหลาย โดยไม่ต้องผูกมัดตัวละครไว้กับอัตลักษณ์ใดแบบตายตัว สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่จำกัดกรอบทิศทางเพศใดๆ นอกจากนี้ Stewie ก็ยังมีความสัมพันธ์สุดพิลึกกับสมาชิกคนอื่นภายในครอบครัวกริฟฟิน ที่แต่ละคนก็สะท้อนความย้อนแย้งในตัวไม่แพ้กัน เริ่มจากปีเตอร์พ่อของเขา ซึ่ง Stewie มักเรียกเขาตรงๆเลยว่าไอ้อ้วนผู้มีสมองขนาดอะตอม ความสัมพันธ์ของเขากับพ่อเต็มไปด้วยความซับซ้อนมากมาย เพราะ Stewie ทั้งเหยียดทั้งดูถูกพ่อของตัวเอง แต่ก็ยังตามติดไปเล่นด้วยในบางครั้ง ถึงแม้จะไม่ยอมรับต่อหน้า แต่ลึกๆแล้วเขาก็ยังมองหาการยอมรับจากพ่ออยู่ดี กับคริสพี่ชายของเขาเนี่ยความสัมพันธ์นี้มีทั้งความขัดแย้งและความผูกพันแปลกๆ Stewie มองคริสว่าโง่จนไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่บางครั้งก็เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นห่วงพี่ชายอยู่ไม่น้อย ส่วนเมกก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะในโลกของ Family Guy เธอคือตัวโดนในทุกจักรวาลและไม่มีใครสนใจ แน่นอนว่า Stewie เองก็เช่นกัน เขามักจะพูดเหยียดหยามเมกแบบไม่ทันคิด แต่ในบางครั้งก็มีโมเมนต์เล็กๆ ที่บ่งบอกว่าเขาไม่ได้เกลียดเธอจริงๆ แต่ไม่รู้จะสื่อสารกับเธอยังไง และก็มาถึงโลอิสแม่ของเขาศัตรูคู่ปรับตลอดกาลในซีซั่นแรกที่เขาวางแผนจะฆ่าอยู่ไม่รู้กี่ครั้ง จนในที่สุดมันก็เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น Stewie เริ่มยอมรับว่าเขาเองก็ต้องการความรักจากแม่ ถึงจะไม่ได้พูดตรงๆก็ตาม สิ่งหนึ่งที่แน่นแฟ้นและคงอยู่ตลอดมาก็คือเจ้ารูเพิร์ตตุ๊กตาหมีประจำตัวของเขาที่ไม่ใช่แค่ของเล่นธรรมดาธรรมดาแต่เป็นทั้งเพื่อนทั้งคนรักทั้งที่ปรึกษา และยังเป็นภาพสะท้อนของตัวตนที่แท้จริงของเขาอีกด้วย เพราะ Stewie จะพูดคุยกับรูเพิร์ตราวกับอีกฝ่ายเป็นมนุษย์จริงๆ และเป็นเพียงคนเดียวที่เขายอมเปิดเผยทุกอย่างให้ฟัง ที่น่าสนใจก็คือมีอยู่ตอนหนึ่งที่ Stewie ได้เห็นตัวเองในอนาคต ตอนอายุ 35 ปีที่เป็นได้เพียงแค่พนักงานร้านของเล่น ที่ดูยังไงก็ไม่มีอนาคต อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์โทรมๆใช้ชีวิตไปวันๆเหมือนกับคนขี้แพ้ ผิดกับภาพลักษณ์และมันสมองสุดอัจฉริยะของเขา พอเห็นอนาคตของตัวเองแบบนั้น Stewie ในวัยเด็กก็ถึงกับช็อกหนักมาก และพยายามช่วยตัวเองให้หลุดพ้นออกไปจากเส้นทางนั้น และในขณะที่เขากำลังพยายามหนีจากอนาคตที่ตัวเองไม่อยากจะเป็น เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของใจเขา ในตอนหนึ่ง Stewie ได้มีโอกาสเข้าพบจิตแพทย์ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เขายอมพูดความจริง ในแบบที่ไม่มีใครได้ยินมาก่อน เขาไม่ได้พูดเสียงดังใส่อีกฝ่าย ไม่ได้พูดจาประชดประชาน ไม่ได้วางแผนร้ายหรือใช้สำเนียงอังกฤษสุดคลาสสิกของตัวเองอย่างที่เคยทำ แต่ครั้งนี้เป็นเสียงของเด็กคนหนึ่งที่ทั้งสับสน โดดเดี่ยว และกำลังพยายามหาคำตอบว่าเขาคือใคร ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนั้น Stewie สารภาพว่าสำเนียงบริติชที่เขาใช้มาตลอดทั้งชีวิต ไม่ใช่สำเนียงจริงๆของเขาเลย เขาแค่แกล้งทำขึ้นมา เพราะมันช่วยให้เขารู้สึกแตกต่าง และสามารถควบคุมทุกอย่างได้ ถึงแม้ว่าลึกๆแล้ว เขาจะกลัวการยอมรับความเป็นตัวเองซะยิ่งกว่าสิ่งใดเลยก็ตาม เขาพูดถึงความเปลี่ยวเหงาที่กัดกินใจ ความกลัวที่จะถูกตัดสิน ความไม่มั่นใจในตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกตอนหนึ่งที่พูดถึงจิตใจของเขาได้มากที่สุดเลยก็ว่าได้ และถ้าใครกำลังสงสัยว่าทำไมเด็กทารกคนนี้ถึงได้ซับซ้อนคำตอบก็ต้องย้อนกลับไปดูถึงคนที่ให้กำเนิด ซึ่งไม่ใช่โลอิส แต่เป็นแม็กฟาร์เลนผู้สร้าง Family Guy เซตเดอร์เคยเล่าว่าเขาออกแบบ Stewie ให้พูดเหมือนผู้ดีอังกฤษสูงวัย โดยได้แรงบันดาลใจมาจากเร็กแฮริสันนักแสดงชื่อดังจาก My Fair Lady ซึ่งเป็นต้นแบบของสำเนียงเป๊ะๆแบบผู้ทรงภูมิที่เราคุ้นหูกันดี นั่นทำให้ Stewie กลายเป็นเด็กวัยตอแตที่ฟังดูเหมือนคนแก่เนิร์ดๆที่อ่านหนังสือจบ 10 เล่มก่อนเข้าเตียงนอนซะอีก แต่แค่สำเนียงมันยังไม่พอ เซตยังใส่ความเป็นตัวร้ายสุดคลาสสิกแบบเจมส์บอนด์เข้าไปด้วย เพื่อให้เขากลายเป็น Evil Genius ในร่างทารกที่พูดถึงเรื่องควอนตัมจัดแผนครองโลก แต่ติดอยู่ในร่างเด็กใส่ผ้าอ้อมที่ยังต้องให้คนป้อนนม นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ Stewie มีชีวิต มีความเปลี่ยนแปลงและมีความเป็นมนุษย์มากกว่าที่หลายคนคิด แต่ถึงแม้ Stewie จะเคยเป็นไอคอนของความฉลาดแบบโรคจิต และเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีมิติที่สุดของซีรีส์ ความเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเกิดขึ้นทำให้เขากลายเป็นคนละคนไปเลย แรงขับเคลื่อนแบบวายร้ายที่เคยผลักดันเขาไปข้างหน้า กลับค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงแค่มุกประชดประชันที่บางครั้งมันก็ฟังดูซ้ำซากเขาเคยเป็นอัจฉริยะ แต่ทุกวันนี้กลับถูกใช้เพื่อเล่นมุกเรื่องแฟชั่น ดาราหรือว่าข่าวซุบซิบที่มีน้ำหนักอะไรเลยแทนซะอย่างนั้น ช่วงพีคของเขาเนี่ยกินเวลานานกว่า 10 ซีซั่น ไม่ใช่แค่เพราะว่ามันสนุก แต่ทีมเขียนบทก็รู้ดีว่าจะใช้ตัวละครแบบนี้ให้ไปได้ไกลแค่ไหน และในจังหวะที่เขาหลุดพ้นจากภาพของเจ้าเด็กโรคจิต ก็กลายเป็นบันไดที่พาซีรีส์นี้ก้าวเข้าสู่โลกไซไฟจักรวาลคู่ขนานและไทม์ไลน์สุดประหลาดมากมายนับไม่ถ้วน จริงอยู่ว่าที่ซีรีส์ต้องยอมเปลี่ยนไปตามคนดู แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเสน่ห์ของ Stewie ในยุคแรกนั้นทรงพลังกว่ามาก แต่ทุกวันนี้เขากลับกลายเป็นแค่เด็กที่ฉลาดที่ถูกใช้เพื่อยิงมุกแปลกๆ หรือหยิบเครื่องประดิษฐ์ออกมา แค่เพื่อใช้ในตอนวุ่นวายวันๆเท่านั้น ไม่ใช่ Stewie หมดมนต์ขลังไปหมด เขายังคงมีโมเมนต์น่ารัก ยังมีเคมีดีๆกับไบรอัน แต่ถ้ามองภาพรวมมันก็ชัดเจนว่า Stewie ในวันวานนั้นน่าค้นหากว่าในวันนี้มากจริงๆ แต่ถึงแม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแล้ว มันก็ยังมีบางตอนที่เตือนให้เรารู้ว่า Stewie Griffin อาจจะยังเป็นตัวละครที่ใหญ่กว่าที่เราคิดเอาไว้มาก เพราะว่าในโลกของ Family Guy ที่เต็มไปด้วยความเวอร์วังไร้ตรรกะ และมุกตลกแบบไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากมาย จู่ๆมันก็มีอยู่ตอนหนึ่งที่มันหลุดออกมาจากกฎเหล่านั้นแบบหมดจด เพราะมันอัดแน่นไปด้วยคำตอบระดับจักรวาลที่เปลี่ยนภาพของ Stewie จากเด็กอัจฉริยะ ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาจจะเป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งเลยก็ได้ ในตอนที่มีชื่อว่า The Big Bang Theory จากซีซั่นที่ 9 ที่ Stewie กับไบรอันเล่นซนกันกับเครื่องย้อนเวลา และดันหลุดเข้าไปยังมิติที่อยู่นอกเหนือกาลเวลาและพื้นที่ ที่นั่นมันไม่มีอะไรเลย เป็นเพียงความว่างเปล่าไร้กฎเกณฑ์ กฎฟิสิกส์นี้ยังไม่ต้องพูดถึง แต่พวกเขากลับสามารถพูดทุกอย่างได้ด้วยความคิดของตัวเองเท่านั้น และเมื่อ Stewie ใช้เครื่องส่งตัวเองกลับไปที่โลก เขาดันเผลอสร้างระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นมาในช่องว่าง ซึ่งในเวลาต่อมาเขาก็ค้นพบว่าการระเบิดครั้งนั้นเรียกว่าบิ๊กแบงที่สร้างจักรวาล Family Guy ขึ้นมาจริงๆ นั่นหมายความว่า Stewie ไม่ได้แค่เดินทางผ่านกาลเวลา แต่เขาก็คือผู้จุดกำเนิดของจักรวาลนี้ด้วยมือของตัวเอง และทั้งหมดก็คือเหตุผลที่ทำให้ Stewie Griffin ไม่ได้เป็นแค่ตัวละครตลกในครอบครัวเพียงอีกต่อไป แต่กลายเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่ซับซ้อนยิ่งกว่าจักรวาลที่เขาสร้างเองซะอีก จากเด็กทารกที่ตั้งใจจะฆ่าแม่เพื่อครองโลก ไปจนถึงการกลายเป็นศูนย์กลางของมิติทั้งหมด Stewie ไม่เคยคิดจะหยุดเปลี่ยนแปลงสักนิด ไม่ว่าจะในฐานะวายร้าย อัจฉริยะ นักประดิษฐ์ นักสำรวจมิติ หรือเพียงแค่เด็กคนหนึ่งที่พยายามหาคำตอบว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไรก็ตาม แม้วันนี้เราจะไม่ได้เห็นเขาในอย่างที่เคยทรงพลังที่สุดอีกแล้ว แต่เพียงแค่ตอนหนึ่งที่เขาได้หลุดออกจากความวุ่นวายเดิมๆ แล้วเผชิญหน้ากับจักรวาลด้วยมือของตัวเอง มันก็เพียงพอแล้วที่จะเตือนเราว่า Stewie Griffin ไม่ใช่ตัวประกอบที่คอยเรียกเสียงฮาให้กับคนดูเท่านั้น แต่คือหนึ่งในตัวละครที่ซับซ้อนที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้เลยก็ว่าได้ และเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นยังไงกับ Stewie กันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วคลิปต่อไปที่พวกเราจะมาเล่าให้ฟังในช่อง Take a Zeat จะเป็นอะไร ก็รอนั่งลงแล้วก็ฟังพร้อมกันได้เลยนะครับ